สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันรอบบ่ายอีกแล้วนะคะไลฟ์สดน้องอามพี่ไลฟ์สดอยู่เด้อเนี่ย น้องอามพี่ไลฟ์สดอยู่เด้อ โอ้ยเอ่อเหาะมาจากสตึกเนาะค่ะแล้วมาส่งมอบรถอีกคันหนึ่งที่โนนสุวรรณค่ะ อยู่คนละฟากฝั่งของบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมาค่ะ สงวนวงแท็กเตอร์โคราชและพี่อ้อยนะคะ วันนี้ส่งมอบรถสองคันค่ะ โอ้ยเป็นอะไรที่เอ่อปลื้มปิ่มค่ะปลื้มปิ่มดีใจดีอกดีใจที่ลูกค้าให้การตอบรับรถแท็กเตอร์นิวฮอลแลนด์จากสงวนพงษ์แท็กเตอร์อย่างดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะลูกค้าในเขตบุรีรัมย์นี่ค่ะ วันนี้วันฤกษ์งามยามดีด้วยฤกษ์ดีจริง ๆ ค่ะอบอกว่าต้องรับวันนี้ต้องรับรถวันนี้ให้ได้นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะสำหรับคันนี้ก็ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ค่ะ หน้ากระจังสีดำ <laughs> ค่ะ สีแห่งอำนาจวาสนาเลยนี่ค่ะ ของน้องอาร์มที่รีวิวเมื่อวาน
ตอนตอนแรกว่าจะเอา
เดี๋ยวพี่อ้อยต้องผูกด้วยนี่ต้องไปกินให้พี่อ้อยผูก
ได้ได้
อุตส่าห์ไปเบิ่งคูโบต้าไว้แล้ว
นี่
โอ้เห็นตัวนี้ เปลี่ยนใจได้บ่นี่
เอ้
ได้จ้ะ
ยคุณว่าตาไม่ใหญ่ทำนี่ดอก
ยินดีเลยค่ะ ยินดีดูแลเลยค่ะนี่ค่ะ นี่โดยเฉพาะซื้อจากสงวนพงษ์แท็กเตอร์ ซื้อกับพี่อ้อยนี่เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลย ดี <laughs> ดูแลให้
จะเอาจะเอาเดี๋ยวผมจะเอาจะเอา
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ นี่เลย
เอาผมพาไปด้วยในคันนั้นน่ะ
ใช่
เฮ้ยหารสองนี่ไม่นะ
<laughs> น้องอาม นี่เลยนะคะ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคุยกับญาติพี่น้องเนาะค่ะ
โอ้มัน มันเลยซัมคูโบต้าสี่สิบห้าสี่สิบเจ็ดเนาะ
น่าจะ แอล ห้าสิบเลยนะค่ะ ประมาณนี้ห้าห้าศูนย์ยังเล็กกว่านี้เลยจ้ะจ้ะค่ะ
ไปเห็นแล้ว เลยโอ้ย
นี่นะคะจะเห็นโฉมเต็มๆนะคะ ของ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ ความสวยงามค่ะ ใหญ่โตมโหฬารค่ะ อลังการงานสร้างกันเลยค่ะสำหรับรถเล็กของนิวฮอลแลนด์
เนี่ยเขตเขตนี้คันแรกเลยนะนี่
แต่จัดสเปคมาให้เต็มเลย
เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวมาสร้างชื่อตรงนี้เลยคันแรกเลยเนาะตรงนี้ค่ะ
สี่หมู่บ้านนี่คันแรกเลยนะ สี่หมู่บ้านเนี่ย
<laughs> วันนี้ก็น้องอาร์มนะคะ น้องธิติวัฒน์ค่ะ น้องธิติวัฒน์แล้วก็ครอบครัวค่ะได้อุดหนุนค่ะ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ค่ะ รุ่น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ค่ะ พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดดันดินแล้วก็ผานบุกเบิกสามจานนะคะ นี่เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะ คือจริงๆลูกค้าได้เลิกตอนเช้า พี่อ้อยก็ให้ขนส่งเอารถมาส่งให้กับน้องอาร์มก่อน แล้วก็น้องได้ทำพิธีรับขวัญไปแล้วค่ะ แล้วก็ให้หลวงพ่อมาเจิม เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปดูนะเผื่อมีใครเห็นเลขเด็ดๆค่ะ นี่ค่ะรถสวยๆแล้วก็นี่เลยค่ะ เจิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะ นี่หลวงพ่อมาเจิมให้นี่อ่าดูกันเด้อใครเห็นมีเลขอะไรเด้อตรงนี้จ้ะค่ะ นี่เลยนี่ก็นี่มีคนมาผูกขวัญให้เต็มเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อเช้านี้ไปที่
พี่ให้มาแล้วนี่ดิ
เอ่อบ้าน
เดี๋ยวไม่ได้เอามา
เอ่อบ้านกระทุ่มค่ะตำบลหนองใหญ่
เดี๋ยวลองไถกับพี่เขาเลย ทำ
ค่ะอันนั้นก็ญาติพี่น้องมาผูกขวัญให้เต็มบ้านเลยค่ะ
พี่อ้อยกินขนมจีนพี่อ้อย
เป็นที่น่า ดีใจน่าภูมิใจจริงๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับทางครอบครัวนะคะอันนี้ให้เห็นรถก่อนเนาะค่ะ
คันแรกของสี่หมู่บ้านนะนี่
อ่าโอเคค่ะทักทายนะคะทุกท่านเห็นพี่อ้อยแล้วเนาะกับรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์เดี๋ยวขอรวบรวมนิดนึงค่ะ นี่เลยนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะจะเห็นรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์แล้วก็พี่อ้อยนะคะทักทายนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมีใครเข้ามาอ๋อ
พี่เขาจะลองพาผมไปถ่ายได้ด้วยนี่
สวัสดีค่ะอาจารย์เหลาสวัสดีค่ะน้องปุ๊น้องปุ๊ถามว่าอะไรเนาะพี่อ้อยสายตา สายตายาวคนสาวๆก็อย่างนี้แหละจะอ่านไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเข้าไปตอบทีหลังขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะวันนี้รอบบ่ายนะคะคันที่สองของวันนี้ค่ะ วันนี้เรื่องงามยามดีจริงๆค่ะ แล้วก็ส่งรัวๆกันมาตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยยังไม่ได้หยุดเลยค่ะส่งรถทุกวันเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีรออีกห้าคันเดือนนี้ ไม่ต้องตกใจค่ะอันนี้เรื่องจริง ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ <laughs> จริงๆค่ะเดี๋ยวอีกห้าคันค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ไปทานข้าวก่อนไหมครับพี่ทานขนมจีนก่อนปะ
ค่ะยาวเลยค่ะ
กินข้าวมายังครับนี่
นี่เลยค่ะคนบ้านเราเนาะมาถึงก็เรียกแต่กินข้าวกินน้ำ
มามามาทานข้าวครับ
มักเข้าหนา
<laughs> น้องอาม
เกือบหมดแล้วข้าวมาสายมันนี่
มักเข้าหนามัน
เพาหน้าใหญ่ค่ะ เพาหน้าใหญ่แข็งแรงเป็นเพาตรง คานตรงมันจะดีต่อการรับน้ำหนักค่ะ แล้วก็ตัวนิวฮอลแลนด์น่ะเขาจะมีพวกระบบอะไรมาให้ใช้งานได้หลากหลายโดยเฉพาะตัว ระบบ พี ที โอ พี ที โอ ตัวนี้นี่มันสามารถย้อนกลับได้ reverse reverse หมุนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีหมุนตามรอบล้อได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังจะมีไอตัวยกวางอุปกรณ์อัตโนมัติด้วยนะ Lift-O-Matic อะค่ะตัวนี้มันจะไม่ยี่ห้ออื่นไม่มีจ้ะ อันนี้ <laughs> ตัวนี้กำลังขายดีตามเสียบ สามจุดห้าศูนย์ เลยน้องอาร์ม
นี่
ค่ะ
แล้วนี่อ่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวคัดท้ายเดี๋ยวเราก็ตั้งไปตามที่ที่จะไถที่จะใช้งานค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาพาไถเลย เออเดี๋ยวให้พี่เขาพาไถเลยเนี่ย
แต่มันกบ
จ้ะ <laughs> ทักทายทุกท่านนะคะวันนี้พี่อ้อยมาส่งมอบรถคันที่สองค่ะของวันนี้ค่ะวันนี้ฤกษ์งามยามดีจริงๆค่ะ
รอต้นมัน
ให้กับน้องอาร์มแล้วก็ครอบครัวนะคะน้องอาร์มนี่ก็เข้าไปหา พี่อ้อยที่โชว์รูมค่ะตอนแรกก็เห็นพี่อ้อยทาง ออนไลน์ก่อนนะคะเราก็ทักทายกันบอกเป็น เอฟ ซี พี่อ้อย <laughs> น้องอาร์มเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนเอา
ฮะ ครับผม
อ่าเป็น เอฟ ซี พี่อ้อยมากี่วันกี่เดือนกี่ปี
เป็นตั้งแต่ กำลังจะออกรถใหม่
อ่ากำลังจะออกเลย
ก็เลยลงดูใน YouTube ว่ามีรถไถค่ายไหนดี
อ่า เออ
ก็ติดใจพี่อ้อยเลยแหละครับ ดูแลลูกค้าดีเห็นแต่เขาว่ากันก็เลยสั่งซื้อมาเลยครับ
<laughs> สั่งซื้อเลยนี่เดี๋ยวก่อนตอนจะก่อนจะติดใจพี่อ้อยนี่คือติดใจรถ
มี โปรโมชั่นเยอะแยะแม่
<laughs>
นั่นเนี่ยถังลมแต่สายเป่าก็ไม่มี
โอ้ยกำลังไล่สดอยู่นะนี่บอกถังนี่พี่อ้อยแถมแถมจัดเต็มเลย
เอ้ยนี่ถังลมอะ
มีแต่ถังสายไม่มี
ครับ
อ่าโอเคจ้ะอันนั้นนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะ
สอบถามครับเดี๋ยวผมไปหาซื้อเองก็ได้พี่ถูกใจแล้วแค่นี้ก็ถูกใจแล้ว
โอ้เดี๋ยวถูกใจแล้วเนี่ยน้องอาร์มบอกว่าพี่อ้อยต้องมาส่งด้วยตัวเองนะนานเท่าไหร่ก็จะรอวะเนี่ย้
โอ ไม่มาด้วยตัวเองเลย
มา
พี่เขามาแป๊บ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 ไปแต่งงานหลาน กลับเลย
เออไม่เป็นไรพี่อ้อยเดี๋ยวพี่อ้อยอยู่ให้น้องอาร์มได้ถึงเย็นเลยนี่มีข้าวเย็นเลี้ยงไหม
ผมก็พอรู้รู้ว่ามันเป็นอะไรมั่งอะไรมั่ง
ค่ะก็นี่
พี่เขาว่าเดี๋ยวให้พี่เขามาบอกอีกทีนึงว่าตัวอาจารย์บีตัวไหน
จ้าจ้า
บอกผมก็ไม่ครบ
ค่ะ อ่าอันนี้นะคะท่านใดที่ไม่เคยเห็นรถไถนิวฮอลแลนด์นะคะอันนี้อ่าไม่เชื่อใช่ไหมว่าจะเป็นรถรุ่นเล็กของนิวฮอลแลนด์เนาะอันนี้คือ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ สามสิบเก้าแรงม้าค่ะ เอ่อ สองพันห้าร้อย ซีซีค่ะเป็นรถสามสูบนะคะ เกียร์ แปดคูณแปด นะคะ synchro shuttle ค่ะยางล้อหน้านี่ใหญ่เลยค่ะ แปดจุดสาม ยี่สิบสี่ ค่ะยางล้อหลังค่ะขอบยี่สิบแปดนะคะนี่จัดเต็มให้เลยค่ะสำหรับความใหญ่ตัวมโหฬารค่ะ สิบสามจุดหก ยี่สิบแปด นะคะ เอ่อนี่เลยนะคะถังน้ำมันก็จุได้หกสิบสองลิตรเหมือนสามจุดห้าศูนย์
เอากล้องก่อนทีละ
ค่ะ
เฮียผู้ช่วยออกคุยใหญ่
ระบบต่างๆก็เหมือนกันเลยนะคะค่ะเป็นเอ่อระบบ double clutch ค่ะ
นี่เด็ก กล้องอะไรสดอยู่
ระบบ double clutch เหมือนกันค่ะ ระบบ พี ที โอ
คุณครูรีบขับเลย
จะต้องทำอะไรยากเงินมีหลายอยู่
โอ้มีเลย
เดี๋ยวแกก็จ่ายโซดนี่แกจ่าย วันนี้นะจ่ายไปหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ บอกว่าเนี่ยทุกวันนี้ลูกค้านี่บอกกลัวการเป็นหนี้ ออกรถนี่ก็มีแต่ดาวสูงๆเมื่อเช้านี่ก็รับเงินสด
ฮะ รอรอเก็บหนี้มันไม่ได้
เมื่อเช้ารับเงินสดทีนี้สำหรับน้องอาร์มนี่ดาวไปเลยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่ามันเกินครึ่งไปเลยเหลืออยู่นิดเดียวค่ะเหลืออยู่นิดเดียวเองแล้วบอกว่าเดี๋ยวไม่กี่เดือนก็จะไปตัดให้หมดค่ะแล้วก็สงวนพงศ์ก็มีเงื่อนไขดีๆด้วยมีเงื่อนไขดีๆในการ
ผมต้องเรียนอะไรบ้างเนี่ยจะไปลองให้พี่เขาพาลองขับไปนั่นเนี่ย
ซื้อการขาย ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ก็พาลองลองลองขับลองไถเลยตรงไหนหลุดตรงไหนหักเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้เลยนี
สรุป่ว่าตอนนั้นมันไม่เกี่ยวเนาะ
จ้า
ผมนึกว่าถ้ารู้ว่าล็อกหมดทุกอันนี้ไม่ไอ้นี่
นี่บอกเลยตรงไหนอาจจะระบีบอกแกตามจุดเลยอาจจะระบีบอกค่ะ
พี่อะไรคุยกับคุณพ่อเลยนะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นของ มีทำเวทเอ่อให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรถรุ่น สามจุดสี่ศูนย์นี้จะไม่มีเวทถ่วงหลังให้แต่ว่าทาง
ไปเช้าขับ ลองขับดูควันลุกตรงนี้เนาะตกใจหมดเลยพี่
สงวนพงศ์ก็ทำให้ลูกค้า ค่ะ หน้ากระจังก็หล่อเหลาเอาการเลยค่ะ
เออ ควันก็ขึ้นครับเฮ้ยเอาเฮ้ยหู
เลือกสีได้วันนี้น้องอาร์มเลือกสีดำค่ะสีแห่ง
ลองขับถอยหลังเดินหน้า
อำนาจวาสนานี่ความเข้มความเข้มแข็งดูแต่ตัวเจ้าของรถนั่น
ข้างล่างก็มีดิพี่โอ้เมื่อเช้าเขาไม่ได้บอก
ดูแต่ตัวเจ้าของรถ <laughs> จะมีทุกเนี่ยมีตุ่มๆนี่ทุกตุ่มเลยนับเอานี่ค่ะ
ไหน สาม
ค่ะแล้วก็ต้องอุปกรณ์ด้วยเด้อจ้ะ
ไอตัวกลางนี่มีตัวไหน
นี่เลยเดี๋ยวเข้าไปคุยกับครอบครัวก่อน
ไอตัวแคนนี่ไม่มีแล้วมีแต่ตัวนี้เนาะ ไอตัวแคนนี่ไม่มีเลย
<laughs> นี่เลยคุณพ่อคุณพ่อใจเย็นๆเดี๋ยวได้เซ็นเอกสารเป็นหนี้แน่นอนแหละคุณพ่อใจเย็นๆนี่หนูไลฟ์สดอยู่นะนี่เข้ากล้องเป็นพระเอก
นี่ไงนี่ไงนั่งนั่งนั่งเลยนี่นั่งที่ร่มนี่
YouTube ให้หนูด้วย
ครับครับ
อันนี้เป็นคุณพ่อน้องอามนะคะคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะคะหนูขอ
ครับผม พันพันตรีสุวิทย์เชื้อไทย
นี่เลยค่ะนี่ท่านเป็นทหารเก่าค่ะ
จาระบีอยู่ในบ้าน
ถ้า
ข้าราชการบำนาญ
ค่ะเป็นข้าราชการบำนาญค่ะดูแลลูกหลานบอกอะไรนะวันนั้น <coughs> น้องอามบอกว่าเนี่ยคุณพ่อน่ะมีเงินเก็บให้อามตั้งกี่ล้าน
นี่รถนี่รถไอ้หก
ดูค่ะ
หกล้อนี่ก็หกแสนไอ้เก้าแสน
ดูค่ะคุณพ่อเป็น
ผ่อนให้จนหมด
ผู้สนับสนุนหลัก
หลักการทำไร่
<laughs> นั่นที่ทางเยอะแยะรถอีกคือเยอะเยอะเลยค่ะ นี่เลยค่ะถ้าถ้าเอ่อคุณพ่อไม่สนับสนุนลูกแล้วลูกจะอยู่ได้ยังไงเนาะก็ต้องคุณพ่อนี่แหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นู่นเลยญาติพี่น้อง จริงๆหนูอยากมา <coughs> ค่ะ เป็นตาอบอุ่นเนาะมีแต่ญาติพี่น้องอยู่เต็มบ้านเลย
ญาติพี่น้อง
<laughs> จริงๆน่ะหนูจะมาแต่เช้ามันติดทางนู้น วันนี้เลิกดีแม่วันนี้เลิกดีทั้งวันทั้งงานแต่งงานบวชงานออกรถวันนี้ทั้งนั้นเลย
ก็คนที่มาส่งรถบอกพี่ไปงานแต่งญาติ
ใช่ค่ะค่ะหนูก็อ่าน้องก็แต่งงานน้องที่ทำงานค่ะ ผ่านมามีแต่บ้านจัดงานเต็มเลยวันนี้เลิกดี ค่ะเลิกดีทั้งวัน
ทานขนมจีนก่อนไหมพี่
<laughs> ค่ะ จ้าจ้าจ้า เลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ นี่เลยนะคะ
โอ้โหหลายใบเลย
นี่เลยก็มาที่ไหนมาส่งรถที่ไหนก็ต้องไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้าน ของน้องอามยังไม่ได้บอกเขตพื้นที่นะคะตรงนี้คือบ้านราชพัฒนานะคะ บ้านราชพัฒนาอันนี้ตำบลอะไรนะน้องอาม
โนนสุวรรณครับ
โนนสุวรรณ
อ่าตำบลโนนสุวรรณ
อำเภอโนนสุวรรณ
บ้านลาดพัฒนา
อำเภอโนนสุวรรณคือพี่อ้อยเข้ามานี่จะผ่านตัวอำเภอนิดเดียว
บ้าน บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่สาม
นี่เจ็ดสิบเก้าหมู่สามเลยคุณพ่อรายงาน <laughs> ใครจะซื้อหวยก็ซื้อเด้อนี่เจ็ดสิบเก้าหมู่สามนี่ <laughs> ค่ะ โอเคเลยนะคะ
ไว้ไว้แล้วก็ถูกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าออกไปแล้ว
<coughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามพี่อ้อยทุกไลฟ์ทุกเอ่อคลิปเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมที่ดูเลข
เมื่อเช้าไปสตึกมา <coughs> แล้วก็รีบบึ่งมานี่ค่ะมันจะอยู่คนละฝั่งกันเลยค่ะ
สองสองสาม
เมื่อเช้านี้ก็อบอุ่นมากเลยโอ้ย
เพราะเลขสาม นี่ขอโทษ
ครอบครัวญาติพี่น้องเดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตกลับกล้องเนาะ
ตั้งแต่วันนี้นั่นแล้ววันฐานผ่านศึกเลขสามกุมภาแล้วออกเลขสามสามงวดแล้ว งวดนี้ถ้าออกอีกงวดที่สี่นะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ไม่เหนื่อยค่ะดีใจเลิกงามยามดีค่ะลูกค้าให้การอุดหนุนให้การตอบรับรถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์
บินซื้อ
จากสงวนพงษ์ TRACTOR จากพี่อ้อยนะคะ
อ่า
ค่ะวันนี้คันที่สองเลยแล้วค่ะ
มัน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 ไม่แตกมาดู
<laughs> เดี๋ยวยังไงพี่อ้อยขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวจะ ทำพิธีทำเอกสารกับลูกค้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เอาไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ